สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ ภาพฉากหลังคืออินทผลัมนะครับ มื้อนี้มาแต่งหน่วยอินทผลัมออกจากที่มันแออัดยัดเยียดกันเกินไปนะครับ เดี๋ยวลุงชวนสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ลุงชวนสิพาพี่น้องไปติดตามนะครับ อ้อยยักษ์เขียวที่ทางพี่น้องได้มานำเอาพันธุ์ไปจากสวนลุงชวนไปปลูกนะครับ เพิ่นก็ส่งการบ้านมาบ้างนะครับ บางเจ้าก็บ่ทันได้ส่ง บางเจ้าก็ส่งมานะครับ ในวิธีการเฮ็ดแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับ มันก็เลยมีหลากหลายนะครับ ลุงชวนที่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วลุงชวนก็อธิบายไปพร้อมกับภาพต่อไปนี้นะครับ ลุงชวนก็มื้อเช้านี้ก็ไปเบิ่งนะครับ แล้วก็ไปเห็นอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นสิ่งที่น่าตกใจอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ลุงชวนขี่รถไปนำโคก เทิงโคกนะครับ รอยต่อระหว่างจังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดโคราชนะครับ คืออำเภอบำเหน็จณรงค์กับอำเภอด่านขุนทดนะครับ เป็นโคกที่ค่อนข้างกว้าง แล้วอ้อยค่อนข้าง ปีนี้ผลผลิตออกมาค่อนข้างดีครับ โคกก็คือประมาณเฉลี่ย 15 ถึง 17 ตันนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าไปเห็นสภาพหนอนกอพี่น้อง โอ้ หนอนกอกินคัก เดี๋ยวจะเอาภาพมาให้พี่น้องเบิ่งไปพร้อมนะครับ ว่าไปเบิ่งกันเลยครับผม ภาพที่พี่น้องส่งการบ้านมานะครับ เป็นอ้อยยักษ์เขียว แล้วก็ไปเบิ่งไอ้หนอนกอที่มันกินอ้อยอยู่ทั่วโคกเลยตอนนี้พี่น้อง บ่รู้ว่าทางเขตพี่น้องถืกบ่นะครับ ก็ไปเบิ่งนำกันครับผม ไปนำกันเลยครับ ไป แล้งบ่แล้งก็เบิ่งพี่น้อง น้ำขอดคลองไปแล้วนะครับ สวนลุงชวน ใต้ป่าอินทผลัมที่กำลังติดดอกออกหน่วยนะครับ นี่คือสภาพตอนนี้ที่สวนลุงชวนนะครับ แล้งมากนะครับ ครับ เริ่มเจ้าแรกกันเลยครับ นี่ที่เอามา 3 ตันนะครับ เจ้านี่คืออยู่ที่บำเหน็จณรงค์นี่แหละครับ ใกล้ๆกันนี่เป็นพี่น้องกันนี่แหละครับ ที่เอามาปลูกตอนใช้ระบบเครื่องหยอดนะครับ กำลังเจริญเติบโตนะครับ ก็หนอนกินแน่นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นอ้อยที่เฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับ ที่อยู่อำเภอจตุรัสนะครับ ส่วนนี้เป็นของพี่น้องทางน้ำพองนะครับ ขอนแก่นนะครับ ที่ส่งภาพมาให้เบิ่ง อันภาพนี้เป็นของวังสะพุงนะครับ อันนี้เป็นขอตาไปนะครับ อันนี้ก็เป็นของแก่นนะครับ เป็นของน้ำพองนะครับ ที่เฮ็ด นี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ นี่ของบ้านเหลื่อมนะครับ ที่พี่น้องบ้านเหลื่อมที่มาเอาไปช่วงแรกๆนะครับ ถ้าเห็นคลิปก็ที่เห็นนะครับ บ้านเหลื่อมโคราชนะครับ ก็รู้สึกว่าสุดยอดคือกันครับ แปลงนี้เบิ่งการเจริญเติบโตนะครับ การเฮ็ดถืกสูตรมากนะครับ บ่ได้ถี่จนเกินไปนะครับ นี่ก็ของบ้านเหลื่อมทั้งนั้นเลยนะครับ ที่สามสี่ภาพผ่านมานะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ อยู่หนองเรือนะครับ อยู่หนองเรือขอนแก่นนะครับ อยู่ฟากโรงงานน้ำตาลไป เจ้านี่เอาไปเท่าไหร่เนาะ ตัน 5 บ่ น่าจะเป็นตัน 5 นะครับ ผมลุงชวนได้เอาไปส่งเองนะครับ ที่อยู่หนองเรือ อันนี้คือ
30 ช่วงใหม่ๆ นะครับ ที่เพิ่น วันลงแปลงครับ
มี ภาพมาให้นะครับลุงชวนก็เลยเก็บไว้นะครับ
ยักษ์เขียว
อันนี้คือช่วงเริ่มต้นเกิดนะครับ เนี่ยครับ ลุงชวนเห็นแล้วเกิดพอดีมากเลยนะครับ ยักษ์เขียวบ่จำเป็นต้องใส่หลายนะครับ
ดูหน่อครับ
เกิดดีมากเลยนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่ง เพิ่นเอานิ้ววัดนิ้วหยังให้เบิ่งนะครับ ถือว่าเจ้านี่ถือว่าเฮ็ดด้วยมือนะครับ เฮ็ดเองนะครับ บ่ได้จ้างไผนะครับ เนี่ย ลุงชวนอยากจะว่า อยากจะสนับสนุนนะครับ แบบนี้แหละครับ เฮ็ดน้อยให้ได้หลายนะครับ การเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวนี่ ลุงชวนว่าถ้าเฮ็ดน้อยได้หลายเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการประสบผลสำเร็จอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือพี่น้องทางหนองเรือนะครับ ได้กรุณานะครับ ส่งนี่คืออีก คือเป็นอายุและเป็นระยะระยะนะครับ แล้วส่งมาให้ตลอดเลย ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับพี่น้องทางหนองเรือนี่ครับ นี่ของหนองเรือเด้ครับนี่ ลาวเฮ็ดอ้อยได้สุดยอดมากเลยนะครับ กำลังใหญ่เลยครับ นี่คือต้นอ้อยยักษ์เขียวแท้ๆ เลยนะครับ นี่บ่มีผิดเพี้ยนไปทางอื่นเลยนะครับ ที่เอาพันธุ์ไปจากสวนลุงชวนนะครับ แล้วก็ส่งภาพมาให้เรื่อยๆ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องทางหนองเรือนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นของพี่น้องทางบำเหน็จณรงค์นะครับ เนี่ยนะครับ ที่ได้ไปถ่ายมื้อเช้านี่เองนะครับ ที่ได้ไปถ่ายมื้อเช้านี่ จอบไปถ่ายเพิ่น เพิ่นบ่อยู่สวนนะครับ อย่างที่ได้เห็นนี่แหละนะพี่น้อง หนอนกอก็เริ่มกินนะครับ โอ้ย นี่แหละบ่รู้ว่าสิแก้ปัญหาจั่งใดนะครับ มื้อนี้พี่น้องทางไอ้ศรีบุญเรืองนะครับ ก็ส่งรูปมาให้เบิ่งนะครับ ว่าหนอนกำลังลงนะครับ อันนี้ก็เป็นหนอนนะครับ หนอนกินยอดแล้วนะครับ ดึงออก อันนี้ก็คือต้องชะงักเลยครับ ต้องฉีดยาแล้วนะครับ จักฉีดจั่งใด ลุงชวนก็บ่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ บ่ว่าแต่ยักษ์เขียวหรอกพี่น้อง นี่ขอนแก่นนะครับ เพิ่นปลูกไว้ใกล้ๆ กันนะครับ ขอนแก่นก็กินเบิดบ่ยั้งนะครับ หนอน บ่ได้ซิมเลยว่าอันใดใหญ่อันใดน้อยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แตกกอนะครับ แล้วมันก็แล้งนะครับ นี่อ้อยตอของขอนแก่นที่อยู่ข้างๆ กันนะครับ ลุงชวนก็ได้ขึ้นไปเบิ่งของเขา ก็กินคักคือกันพี่น้อง อาจจะบ่ได้มองเห็นเนาะ อาจจะบ่ได้มองเห็นว่าชัดเจนปานใดนะครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่าเฮาไปเบิ่งเนี่ยครับพี่น้อง ขาวอากลากเลยพี่น้อง ยอดมัน เป็นตาตกใจครับ ว่านี่ศัตรูของอ้อยที่สำคัญเพิ่นบอกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดไร่อ้อยนะครับ บ่แม่นว่ามันมีตั้งแต่เรื่องราคา เรื่องตั้งแต่ภัยแล้ง ภัยท่วมนะครับ นี่นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของคำว่าศัตรูอ้อยนะครับ ที่เฮ็ดให้พี่น้องนั้นได้ท้อ ได้ บ่รู้สิเว้า บ่มีคำสิเว้าพี่น้อง คือเห็นจั่งซี้แล้ว โอ้ย บ่รู้ว่าสิเว้า คันฝนตกมานี่ก็ต้องตั้งหลักใหม่นะครับ แทนที่สิไปตะพืดก็ไปบ่ได้นะครับ เพราะว่าโดน ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ลุงชวนขี่รถอ้อมโคกนะครับ ขี่รถอ้อมโคกเบิ่งอ้อยเขต นี่คือตำบลหัวทะเล อำเภอบำเหน็จณรงค์ รอยต่อระหว่างอำเภอด่านขุนทดกับบำเหน็จณรงค์นะครับ ลุงชวนเห็นสังเกตเบิ่งปีนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ คือหนอนกอนะครับ กินเบิดนะครับพี่น้อง ไปป่าใดพันธุ์ใดตอใดนะครับ บ่รู้ว่าเขตพี่น้อง FC ทั้งหลาย เป็นคือทางเขตลุงชวนบ่ครับ แล้วสิจัดการกับมันจั่งใด ถ้าพี่น้องท่านใดสามารถบริหารจัดการมันสำเร็จได้ก็ ขออนุญาตรบกวนนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปให้แหน่นะครับ ว่าเป็นจั่งใด เพราะว่าอ้อยลุงชวนเองก็โดนนะครับ ถึงแม้ว่าอ้อยลุงชวนมีบ่หลายคือเขาก็ซ่างนะครับ แต่ว่าบางเจ้าเพิ่นมีเป็นร้อยๆ ไร่นี่โดนเบิดเลยพี่น้อง ผมว่าต้องปีนี้จั่งใดก็ต้องชะงักแน่นะครับ อ้อย เพราะว่าหนอนกินยอดเบิดเลยครับพี่น้อง สังเกตดูบ่ครับ แทบจะทุกยอดเลยครับ แทบจะ 100% เลยครับ ยอดที่มันกัดกินนะครับ อันนี้ขอนแก่นนะครับ อ้อยขอนแก่น มื้อนี้ลุงชวนบ่เลือกเฮ็ดสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์นะครับ ขี่รถเที่ยวเบิ่งอ้อยตอนเช้านะครับ แต่ว่าเห็นตอนแรกบ่หลายปานนี้นะครับ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วบ่หลายปานนี้ ช่วงนี้ก็เบิดเลยพี่น้อง บ่เหลือเลยครับ ป่าใดก็ปรากฏว่ายอดเหลียวไปยอดขาวอากลากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านใดที่มีวิธีการบริหารจัดการมันนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิตาย หรือว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิรอด เฮ็ดให้อ้อยเฮาชะงักนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปเที่ยวเบิ่งอ้อยนะครับ เที่ยวเบิ่งอ้อยทั่วไปนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เน้นเฮ็ดอ้อยยักษ์เขียวนะครับ ไปเบิ่งอ้อยยักษ์เขียวมาแล้วก็มาเที่ยวเบิ่งโคกครับ กำลังงามครับ มันถืกฝนนะครับ อ้อยมันถืกฝน ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ